นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะมัตถุ รัตนัตยัสสะ ขอความนอบน้อม จงมีแด่พระรัตนตรัย อันประกอบไปด้วย พระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ก็ขอเจริญพร เจริญสุขแก่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ทั้งอุบาสกและก็อุบาสิกาผู้ใจบุญใจกุศลทุกทุกท่าน ก็อนุญาตให้เอามือลงได้ ญาติโยม ท่านสาธุชนทั้งหลาย สำหรับพระธรรมเทศนา ในวันอาทิตย์นี้ อาตมาภาพก็ปรารภ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมสักหนึ่งเรื่อง ก็คงประมาณสัก อาทิตย์ที่แล้ว ประมาณต้นอาทิตย์ ก็มีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งที่ เป็นข่าวดังอยู่ ก็คือข่าวการ ชกต่อยกัน การยกพวกตีกัน ของพวกนักเลง พวกโจร ที่จังหวัดสมุทรปราการ ปรากฏว่า คดีนี้ญาติโยมก็เป็นคดีที่พวกนักเลง ได้ ไม่ถูกกัน มองหน้ามองตากัน แล้วก็ทำร้ายร่างกาย และในที่สุดก็ยกพวกไป หาเรื่องกัน ปรากฏว่า ทั้งสองพวกสองฝ่าย เกิดการใช้อาวุธกัน แล้วก็โดน คนหนึ่งถูกแทง ถูกมีดแทง แล้วก็เพื่อนๆก็นำไปส่งไว้ที่โรงพยาบาล นำไปส่งไว้ที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าในเวลาต่อมา เพื่อนคนนั้นก็ตาย ส่วนคนที่ถูกแทงก็ตาย แต่ว่า ในเพื่อนร่วมแก๊งเดียวกัน ในสมาชิกด้วยกัน ไม่จบ นึกถึงเพื่อนที่ตายว่าทำไมหมอถึงไม่ยอมช่วย ถึงว่าช่วยชีวิตไม่ได้ ก็ปรากฏว่า แก๊งนี้ก็ยกคนยกพวกไปเข้าไปในโรงพยาบาล แล้วก็ไปทำร้ายบุคลากรทางการแพทย์ ไปทำร้ายหมอ เพราะสาเหตุว่า ไม่ช่วยชีวิตเพื่อนของเขา เพื่อนของตัวเองถูก แทงตาย หมอทำไมไม่ช่วย ทำไมให้เพื่อนต้องตาย ปรากฏว่าในเวลาต่อมาญาติโยมก็เป็นข่าว แล้วก็ ต่อมาก็ตำรวจก็ตามจับไปได้หมด นะที่เข้าไปทำร้ายแพทย์พยาบาลในโรงพยาบาล แล้วก็ที่ทำร้ายกันอะไรประมาณนั้นญาติโยม ท่านทั้งหลายได้ฟังข่าวนี้ อาตมาก็นึกถึงว่า เพราะเหตุใด บุคคลเหล่านั้นจึงยกคนเข้าไปในโรงพยาบาล ไปทำร้ายหมอพยาบาล โดย คิดว่าความตายนั้น มีส่วนจากหมอ หมอช่วยชีวิตไม่ได้ ถ้าเป็นพวกเรา ญาติโยมเราก็คงเคยที่มีญาติ เข้าโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิต ถ้าหมอสามารถช่วยชีวิตทุกคนได้ ป่านนี้ก็คงจะไม่มี คนตาย ป่านนี้คนก็จะต้องมากขึ้นกว่านี้ แต่ว่า คุณหมอนั้นไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตได้ทุกคน นะไม่สามารถช่วยชีวิตได้ทุกคน คุณหมอก็ช่วยตามที่ ตนเองจะ ทำได้อย่างดีที่สุด ถ้าเป็นพวกเราก็เข้าใจ ก็เป็นเรื่องธรรมดา นะเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าญาติโยม บุคคลพวกนั้นแก๊งนั้น ไม่ได้มองถึงตรงนี้ นะไปโทษว่าความตายที่เกิดขึ้นนั้นมาจากคุณหมอไม่ช่วยชีวิต อย่างที่อาตมาบอกตอนนี้ก็ถูกจับตัวไปเข้าคุกเข้าตาราง พอเสร็จแล้วนักข่าวไปถาม ก็ให้สัมภาษณ์ว่าประมาณว่า ไม่ตั้งใจ ทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ท่านทั้งหลาย คดีนี้ที่อาตมานำมาแสดงธรรมเนี่ย เราก็จะมองได้ว่าเพราะเหตุไร เขาจึงมีความคิดเช่นนั้น อาตมาจึง มองเรื่องนี้ แล้วก็นึกไปถึง ในสมัยพุทธกาลในสมัยพุทธเจ้า ว่า มีคนประเภทนี้อยู่ไหมที่ ไปเชื่อไปหลงกลหรือว่ามีความคิดที่ ผิดๆแบบนี้ ในเรื่องนี้อาตมาก็เลย ไป รู้เรื่อง อยู่เรื่องหนึ่งญาติโยม มันน่าจะตรงกับเรื่องของ พระองคุลิมาน พระองคุลิมานญาติโยม ก็ใกล้เคียงกัน องคุลิมานเนี่ยญาติโยม เดิมเนี่ยเป็น ลูกของ ปุโรหิต ในเมือง ปรากฏว่าในวันที่พระองคุลิมานเกิดเนี่ย ปรากฏว่าเกิดใน ฤกษ์โจร เกิดฤกษ์โจร แล้วปรากฏว่าในวันที่ เกิดเนี่ย สัตรา ในวังเนี่ยก็ได้ มีเขาเรียกว่าได้ มีอิทธิปาฏิหาริย์ รุ่งเรือง ปรากฏว่า พ่อก็คือปุโรหิตก็ทราบว่าลูกตนเองเนี่ยเกิดในฤกษ์โจรในดาวโจร ต่อไป ในวันข้างหน้าก็คงจะ มาทำอะไรสิ่งที่ไม่ดี ก็คิดที่จะฆ่าลูกชาย นะคิดที่จะฆ่าลูกชาย แต่ปรากฏว่าพระราชาก็บอกว่าท่านปุโรหิต ท่านไม่ต้องฆ่าหรอก มีวิธีอื่นไหมที่จะ ช่วยให้ เด็กคนนี้ ไม่เป็นโจรนะ ปรากฏว่า ปุโรหิตก็บอกว่า ก็อาจจะมีบ้าง ก็เลยตั้งชื่อว่าอาหิงสกะ ตั้งชื่อว่าอาหิงสกะ แปลว่าผู้ไม่เบียดเบียน นะนั้นปรากฏว่า เด็กคนนี้ก็เลยโตมาโดยชื่อว่าอาหิงสกะ แปลว่าผู้ไม่เบียดเบียน ญาติโยมพอต่อมาโตขึ้นก็ไปศึกษาเล่าเรียน ปรากฏว่า ไปเรียนอยู่ในสำนักอาจารย์ท่านหนึ่ง ปรากฏว่าอหิงสกะเนี่ยญาติโยมเป็นเด็กที่เรียนเก่ง สามารถที่จะเรียนวิชาต่างๆของครูอาจารย์ได้หมด เก่งมาก นะเรียนเก่ง จนเพื่อนๆลูกศิษย์ด้วยกันเกิดอิจฉา ว่า อหิงสกะเนี่ยโอ้เรียนหนังสือเก่ง ทำนู่นได้ทำนี่ได้คะแนนดีเรียนเก่งศึกษาวิชาต่างๆเก่งมาก เกิดความอิจฉาขึ้นญาติโยม เพื่อนๆก็เลย ไปแกล้งไปใส่ร้ายป้ายสีไปบอกอาจารย์ว่า ท่านอาจารย์ อหิงสกะเนี่ย ต่อไปวันข้างหน้าเนี่ยเขาคงจะเก่งกว่าอาจารย์ เพราะตอนนี้เขาเก่งมากเขามีวิชาเก่งมากเลย ต่อไปอาจารย์เนี่ยจะสู้เขาไม่ได้ ก็ไปยุแยงตะแคงรั่วกับอาจารย์ ญาติโยมอาจารย์ก็บอกน่าจะจริงนะ นั้น ลูกศิษย์ก็บอกว่านั้นเราต้องวางแผน ฆ่าลูกศิษย์คนนี้ อาจารย์ก็เลยเรียกอหิงสกะมาว่า นี่อหิงสกะ วิชาของอาจารย์เนี่ยยังมีอีกวิชาหนึ่งที่ยังไม่ได้สอนเธอ เธออยากจะเรียนไหม ถ้าเธอเรียนแล้ว เธอจะเป็นคนที่เก่งที่สุด อหิงสกะก็บอกว่า เรียนครับ เรียนอยากจะเรียน แต่อาจารย์บอกว่า มันมีข้อแม้อยู่ว่า ก่อนที่เธอจะเรียนเนี่ย เธอต้อง ไปตัด เธอขอโทษเธอต้องไปฆ่าคนให้ได้ 1,000 คนก่อน เพราะคนที่ฆ่าคนได้ 1,000 คนแล้วจึงจะสามารถที่จะเรียนวิชานี้ได้ ถ้าไม่ฆ่าคน 1,000 คนเรียนไม่ได้ ญาติโยม อหิงสกะได้ฟังตรงนั้น ก็เข้าใจว่า สิ่งที่ทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูก จากวันนั้นมาเขาก็เริ่มฆ่าคน เริ่มฆ่าคน นั้นย้อนไปญาติโยม ไปถึง พวกนักเลงชุดนั้นกลุ่มนั้น ที่บุกเข้าไป ในโรงพยาบาล เพราะความเข้าใจผิด เขาเรียกว่า ภาษาธรรมะเขาเรียกว่าเกิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ คือหลงผิด หลงคิดผิดว่าสิ่งที่ตนเองทำนั้นถูกต้อง ปรากฏว่าอหิงสกะญาติโยม ก็ฆ่าคนฆ่าคนไป คราวนี้เวลาฆ่าคนไปแล้ว ปรากฏว่านับจำนวนไม่ได้ว่าฆ่าไปกี่คนแล้ว ในที่สุด ก็เลยทำสัญลักษณ์ด้วยการเมื่อฆ่าคนแล้ว ก็ตัดเอา นิ้วมือของศพที่ตายแล้ว ศพละนิ้วละนิ้ว แล้วก็เอามาทำเป็นพวงมาลัยห้อยคอ จากวันนั้นมา เขาก็เลยตั้งสมญานามว่า โจรองคุลิมาล แปลว่าโจรที่มี นิ้วร้อยคอห้อยเป็นพวงมาลัย องคุลิมาล ญาติโยม โจรองคุลิมาลเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโจรโรคจิต เพราะว่าต้องเมื่อฆ่าคนแล้วก็ต้องตัดนิ้วเอามาแขวนคอ ถ้าในปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าโจรโรคจิต ปรากฏว่าเมื่อฆ่าคนไป 999 คน เหลืออีก1คน ปรากฏว่าในวันนั้น พระราชาก็ต้องการที่จะจับโจร ก็ส่งทหารไปบอกว่าพวกทหารไปจับโจรมาให้ได้ประชาชนนี่กลัวมาก นะ ไปจับมาให้ได้ แม่ นะ ซึ่ง ได้รู้ข่าวว่าพวกพระราชาเนี่ยจะไปจับลูกชาย ญาติโยมนะ ความเป็นแม่นะ ยังไงก็รัก ลูกจะดี หรือว่าลูกจะชั่วอย่างไร ความเป็นแม่เนี่ยเรียกว่าตัดไม่ขาด เราลองสังเกตในปัจจุบันนี้ก็ได้ น้อยคนนะที่จะตัดได้ ลูกจะไม่ดีขนาดไหนก็แล้วแต่จะติดยา จะกินเหล้า จะ ทำผิดยังไงก็แล้วแต่ แต่ว่า ความเป็นแม่ ตัดไม่ได้ อันนี้แม่ของโจรองคุลิมาลก็ ลูกชายจะเป็นโจรโรคจิตยังไงก็แล้วแต่ แต่ตนเองก็ยังเป็นรักเป็นลูกอยู่ดี ก็เช้าวันนั้นก็รีบออกไปบอกลูก อยากจะให้ลูกหนีไป เพราะว่าเดี๋ยวเช้าเช้าเดี๋ยว ทหารจะมาจับแล้ว นะ ทหารจะลงแล้ว ในขณะที่แม่เดินไปบอกในญาติโยม พระพุทธเจ้าก็ทรงทราบว่า โจรองคุลิมาลเนี่ย ถ้าเกิด วันนี้ฆ่าแม่ไปเนี่ย ก็ครบ 1,000 แต่ว่าจะทำกรรมหนัก นะ คนที่ฆ่าแม่เขาเรียกว่ามาตุฆาตญาติโยม มาตุฆาต ถ้าฆ่าพ่อก็ปิตุฆาต คนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ย เขาเรียกว่าทำกรรมหนัก นะ หนักที่สุดในบรรดากรรมเลยญาติโยม นะ กรรมหนักเนี่ยมีอยู่ 5 อย่าง นะ ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ถือว่าทำกรรมหนัก ห้ามสวรรค์ คือไม่สามารถที่จะไปสวรรค์ได้ คนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ยญาติโยม กรรมเนี่ยไม่สามารถที่จะ จะทำบุญอะไรก็แล้วแต่ไม่สามารถที่จะขึ้นสวรรค์ได้ ถือว่าเป็นคนที่ทำกรรมหนัก แล้วก็ห้ามนิพพาน ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ ไม่สามารถที่จิตใจจะเบิกบาน บรรลุธรรมได้ นะเขาเรียกว่าห้ามสวรรค์ห้ามนิพพาน นะคนที่ฆ่าบิดามารดาเนี่ยถือว่าทำกรรมหนักมาก พระพุทธเจ้าทรงทราบว่าถ้าโจรองคุลิมาลเนี่ย ฆ่าแม่ เขาจะทำกรรมหนัก พระองค์ก็เสด็จ ไปพบก่อนที่ องคุลิมาลจะเจอกับแม่ ญาติโยมปรากฏว่า องคุลิมาลเจอพระพุทธเจ้าก็เตรียมที่จะฆ่า คว้าดาบมาต้องการที่จะฆ่าให้ครบ 1,000 ปรากฏว่า องคุลิมาลก็เดินตามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ค่อยๆเดิน ดำเนินเสด็จไปหนีไป องคุลิมาลก็ตามไม่ทันตามไม่ทัน ในที่สุดก็ต้องวิ่งตาม วิ่งตาม แต่พระเจ้านี่ก็เสด็จดำเนินปกติ แต่องคุลิมาลเนี่ยวิ่งเท่าไหร่ก็วิ่งไม่ทันพระพุทธเจ้าญาติโยม จะวิ่งตามยังไงก็แล้วแต่ตามไม่ทัน ในที่สุด โจรองคุลิมาลก็ร้องบอกว่าสมณะ ไม่รู้จักพระพุทธเจ้า สมณะ ท่านหยุดก่อน ท่านหยุดก่อน พระพุทธเจ้าก็ทรงตอบว่า เราหยุดแล้ว เจ้าละหยุดหรือยัง เราหยุดแล้วเจ้าหยุดหรือยัง โจรองคุลิมาลก็ ย้อนกลับไปว่า เอาหยุดได้อย่างไร ก็ท่านยังเดิน ท่านยังเดินหนีเราอยู่เนี่ย และท่านจะบอกว่าหยุดได้อย่างไร พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสตอบว่า ที่เราว่าหยุด หมายถึงเราหยุดทำบาปแล้ว เราหยุดทำอกุศลแล้ว เราไม่มีการฆ่า เป็นการดำเนินชีวิตแล้ว ญาติโยมองคุลิมาลได้ฟังเพียงแค่นี้ว่าเราหยุดทำอกุศลแล้ว เราหยุดทำบาปแล้ว ในที่สุดองคุลิมาลก็หยุดญาติโยมนะหยุดแล้วก็ทิ้งดาบ ทิ้งดาบพระพุทธเจ้าก็ทรงหยุด จากนั้นปรากฏว่า พระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมให้องคุลิมาลฟังญาติโยม ในที่สุดพอฟังธรรมแล้ว เขาก็ขอบวช เป็นพระภิกษุ ในขณะที่เขาบวชเนี่ยญาติโยมปรากฏว่า เขาก็ต้องใช้กรรมที่ได้ฆ่าคนอื่น นะโดนพวกชาวบ้านเนี่ยเอาก้อนหินเอาไม้ตีบ้าง ได้รับ แผลเป็นแผล หัวล้างข้างแตกศีรษะแตกแต่ละวันเนี่ย ในที่สุด เขาท่านองคุลิมาลเนี่ยญาติโยมก็ปฏิบัติธรรม นะในที่สุดก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ญาติโยม ที่อาตมาเล่าเรื่ององคุลิมาลให้ฟังเนี่ยญาติโยม เพราะว่าอาตมาอยากจะสื่อให้ท่านหลายได้เห็นว่า เดิม องคุลิมาลคนนี้มีมิจฉาทิฏฐิ คำว่ามิจฉาทิฏฐิหมายถึง มีความคิดในทางที่ผิด มีความคิดในทางที่ผิดว่าการฆ่าคนแล้วจะได้ไปเรียนวิชา ถึงแม้ว่าเขาจะฟังคำของครูของอาจารย์ก็ตาม แต่เขาไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณา ว่าสิ่งที่เราทำนั้นถูกหรือผิด ก็เช่นเดียวกับโจรเหล่านั้นญาติโยม โจรเหล่านั้น ใช้ แต่ อารมณ์ เมื่อเป็นมิจฉาทิฏฐิเขาจึงมองไม่เห็นว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิด นึกว่าการที่เพื่อนของตนเองนั้นตาย เพราะเป็นเพราะหมอช่วยไม่ได้ จึงเข้าไปทำร้ายหมอ เช่นเดียวกันญาติโยม องคุลิมาลก็เช่นเดียวกัน อันนี้เกิดมาจากอะไรญาติโยม อันนี้ก็เกิดมาจากมิจฉาทิฏฐิที่มีความเห็นผิด ถ้ามีความเห็นผิดเมื่อไหร่ เราก็จะดำเนินไปในทางที่ผิด นั้นญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย สิ่งที่เราจะ แก้มิจฉาทิฏฐิได้ ก็คงจะต้องเป็นสัมมาทิฏฐิ นั้นคนที่จะมีสัมมาทิฏฐิได้ญาติโยม จะต้องเกิดจาก3ประการด้วยกัน 1 เกิดจากการฟัง สัมมาทิฏฐิเกิดจากการฟัง ได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า ได้ฟังสิ่งที่เป็นประโยชน์ ก็จะสามารถเปลี่ยน มิจฉาทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิได้ เกิดจากการคิด เราต้องคิดว่าสิ่งที่เราจะทำนั้นมันเป็นสิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ผิด และประการสุดท้ายคือการใช้ปัญญาไตร่ตรอง ตรวจสอบให้รอบคอบถึงการกระทำว่า สิ่งที่เราทำลงไปเหล่านั้น จะถูกหรือว่าผิดหรือว่าจะดีขนาดไหน เนี่ยญาติโยมคนในสังคมเรานั้นต้องการ สัมมาทิฏฐิ คือความเห็นถูกต้อง สัมมาทิฏฐิก็เปรียบเสมือนกับแสงสว่างนะญาติโยม เดินไปในทางที่สว่างเดินไปในทางที่ดี มิจฉาทิฏฐิก็เป็นการเดินทางไปในทางที่ไม่ดีไปในทางที่ผิด พอเดินทางไปแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนในภายหลังญาติโยม ดังนั้น ท่านทั้งหลาย ได้โอกาสที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ได้โอกาสที่มาพบกับพระพุทธศาสนา ได้โอกาสที่จะได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า เราต้องหมั่นที่จะทำลายมิจฉาทิฏฐิ ก็คือสิ่งที่ใดที่มันเป็นความเห็นผิด เห็นไม่ถูกต้อง เราต้องทำลายสิ่งเหล่านั้น ด้วยสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้น ยังสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้นกับตัวเรา นั้นเราก็จะพบกับ ทางสว่าง ทางเดินที่สดใส ไม่ว่าชาตินี้หรือสัมปรายภพเบื้องหน้า เราก็จะมีแต่ความสุขทั้งในชาติปัจจุบันและชาติอนาคต แต่เมื่อไหร่ที่เรามีมิจฉาทิฏฐิอยู่ เราก็จะเดินทางไปในสิ่งที่ผิด ชาตินี้ก็อาจจะได้พบกับความทุกข์ ชาติหน้าก็ต้องไปเสวยสิ่งที่เราได้ทำไว้ ในสัมปรายภพเบื้องหน้า นั้นท่านทั้งหลาย สัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบนั้นเป็นสิ่งที่ เราจะต้องหมั่นปลูกฝังไว้ในจิตใจของเราให้เกิดขึ้นให้ได้ ถ้าเรามีแต่มิจฉาทิฏฐิ เราก็จะดำเนินทางผิดสืบต่อไป นั้นการแสดงพระธรรมเทศนาวันนี้ ได้หยิบยก เรื่องที่เกิดขึ้นนำมาประกอบให้ญาติโยมได้เห็นถึงบุคคลที่ขาดธรรมะ ต้องการธรรมะ เมื่อเขาขาดปุ๊บเขาก็จะ คิดว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกแล้ว แต่เมื่อทำลงไปแล้วผลที่กลับมาจะเป็นเช่นไร เราก็คงได้เห็นแล้ว เขาก็จะได้พบกับสิ่งที่เขาทำลงไปทุกข์ที่เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดเราทำไปในสิ่งที่ดี เราก็จะได้รับความสุขที่เราได้ทำลงไป นั้นการแสดงธรรมวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลา สุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนที่ได้ตั้งจิตตั้งใจสดับรับฟังพระธรรมเทศนา ขอความสุขความเจริญความแจ่มแจ้งในพระธรรมเทศนา จงมีแต่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านทุกคนเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้